โทษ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  อบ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  เฮ้ย วันนั้นเห็นสีนะ แต่ว่า นี่มีสามตัว วันนั้นสีขาว วันนี้ออกเหลืองแล้ว ออกเขียวแล้ว ถูกแดดแล้วไง <laughs> เอ้ย กินข้าวบ่ค่ะ กินข้าวบ่ อื้อหือ
ผงกาแฟบ่สามารถเทียบได้ ของแม่ไล่ผู้เดียวเท่านั้น
ตีตีตี โอ้ย
เป็นได อย่ากิน อะไรวะ
มาค่ะ มาค่ะ มากินข้าวค่ะ
เขาไม่ใช่ดาราหน้ากล้องเขาก็ไม่อยากมา
<laughs> ก็ไม่แน่นะ
วันที่ถือกล้องเขาก็มา